สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับคลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ งานศิลปะงาแกะนะครับของหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับจังหวัดชุมพรนะครับ องค์นี้ก็เป็นฝีมือชาวบ้านนะครับ ในงานศิลปะงาแกะนะครับงาที่ใช้ แกะหลวงปู่สงฆ์ก็เป็นงากำจัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีในตัวนะครับเป็นงาที่หลุดคาต้นไม้นะครับ นี่ ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ ของนี้ก็ศิลปะการแกะนะมีการใช้การเป็นการแกะด้วยมือนะครับ นี่ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้านหลังนะครับผม นี่ในส่วนขององค์นี้ก็มีฐานอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ความสูงก็ สองจุดห้า เซนนะครับผม องค์ไม่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าเทียบกับเหรียญบาทนะครับ นี่ก็จะใหญ่กว่าเหรียญบาทอยู่นิดนึงนะครับ นี่องค์ไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของหลวงปู่สงฆ์นะครับแกะได้มีความเสมือนดีนะครับ เสมือนหลวงปู่นะครับ นี่เส้นหน้าปาก ตาจมูกนะครับคมชัดปากนะครับเป็นร่องนะครับ นี่จีวรนะครับคมชัดลึกนะครับ นี่มือวางมือสมาธินะครับผ้าสังกติก็ ค่อนข้างชัดเจนครับร่องจีวรก็สวยงามนะครับ นี่มีการพันจีวรมาด้านหัวเข่าด้วยนะครับ นี่ หัวเข่านะครับผ้าจีวรเป็นเส้นร่องคมชัดลึกนะครับ ตรงฐานนะครับจะเขียนว่าปู่สงฆ์นะครับผม นี่ ดูจากรอยเขียนแล้วก็มีการน่าจะใช้ใบมีดแกะนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับผม คราวนี้มาส่องจากด้านหลังนะครับ ส่องด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเห็น ใบหูค่อนข้างยาวๆนะครับ จีวรนะครับคมชัดลึกนะครับเส้นสายคมชัดดีนะครับ ผ้าสังกติก็เป็นผ้าผืนใหญ่ตั้งฉากนะครับ นี่สวยงามนะครับลายเส้นอ่อนช้อยดีนะครับ บริเวณฐานนะครับแกะเป็นลักษณะคล้ายๆบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ก็สวยงามนะครับ นี่ นี่ส่องด้านหลังนะครับผม ถ้าส่องจากด้านข้างนะครับ นี่เราข้างก็เห็นร่องรอยการแกะสลักชัดเจนนะครับ นี่งานศิลปะ คลาสสิกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ นี่นะครับบนศีรษะของหลวงปู่นะครับ นี่เป็นรอยแกะชัดเจนนะครับ นี่ ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างจะติดจีวรของหลวงปู่ไว้นะครับตรงนี้ นี่ผ้าจีวรหลวงปู่สงฆ์นะครับติดกาวทับไว้นะครับ นี่ รูปแบบนี้ก็เป็นงานศิลปะของชาวบ้านนะครับที่ทำการแกะแล้วก็ถวายให้หลวงปู่ท่านปลุกเสกนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ทราบปีสร้างที่แน่นอนนะครับแต่เป็นการแกะที่เสมือนหลวงปู่นะครับ ผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหางานประเภทนี้ก็อยู่ที่ความพอใจเลยนะครับ ก็สินชาวบ้านก็อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับผม แล้วแต่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับนี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับและจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลทั่วไปแล้วก็วัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับสามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ